จากหน้าสี่เหลี่ยมอ่ะป้านๆนะคะมันจะทำให้เราหน้าเราเป็นตัววีอ่ะ
เทียบกับอีกข้าง อีกข้างคือมีริ้วรอยอยู่เนาะ
ตรงนี้ยกชัดเจน หางก็ยกทุกอย่างยกหมดค่ะ
ข้างนี้นวดแล้วนะคะ อายุเข้าเลข 4 แล้ว แต่หน้าตึงเพราะเครื่องนี้เลย
ส่วนข้างนี้ที่ไม่ได้ใช้นะคะ จะแห้งเนาะใต้ตาของเอยจะบวมแดงเนี่ยตรงนี้ยุบลงนะลดมากเห็นชัดเจนเวอร์
มีโหมด 4 ฟังก์ชันนั้นใช้งานยังไงกันบ้าง โหมดลิฟต์ของเรานะคะ จะช่วยในเรื่องของการลิฟต์หน้า ลิฟต์คอนะคะ โหมดที่ 2 จะใช้ในเรื่องของการลดริ้วรอยนะคะ นวดลดริ้วรอยตรงร่องแก้ม ตีนกาตรงนี้เราก็จะใช้โหมดที่ 2 ส่วนโหมดที่ 3 นะคะ โหมดที่มีแสงสีฟ้าแสงโฟตอนของเรานะคะ จะช่วยในเรื่องของการรักษาสิว ช่วยลดการอักเสบของสิว โหมดที่ 4 นะคะ โหมดแสงสีแดงก็จะช่วยในเรื่องของการปรับสภาพผิวหน้าไปช่วยกระตุ้นคอลลาเจนที่อยู่ใต้ผิวหน้าของเรา นี่มันเป็นการลิฟต์หน้านะคะ เพราะฉะนั้นลูดเก็บเข้าไปถึงกกหูเลย อย่างนี้นับเป็น1ครั้งนะคะ